ท่านที่รักทั้งหลายครับ เมื่อท่านเห็นภาพเหล่านี้ ท่านคิดอย่างไร ท่านทั้งหลายครับ นี่คือมูลฐานของชีวิตของเรา ซึ่งมันไม่มีเหตุผลใดที่เราจะปฏิเสธภาพเหล่านี้ได้ ถ้าเราพิจารณาภาพเหล่านี้ เราเพียงหนึ่งชีวิตนั้น เราเกิดมาจากพ่อแม่มากมายมหาศาล ความเป็นพ่อแม่มากมายมหาศาลเหล่านี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นตามกระบวนการวิวัฒนาการ และก็ไม่ได้เกิดขึ้นตามความเชื่อในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ความเชื่อเหล่านั้นเป็นความเชื่อโบราณ ซึ่งหาหลักฐานมาสรุปไม่ได้ ท่านที่รักทั้งหลายครับ เมื่อทุกคนเข้าใจความแท้จริงที่เสมอกัน นั่นคือโอกาสที่สำคัญ ที่จะทำให้มนุษยชาติทั้งหมดสามารถที่จะปองดองกัน และมีชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างแท้จริง ท่านทั้งหลายครับ นี่คือความแท้จริงที่เรียบง่าย ที่เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง ท่านที่รักทั้งหลายครับ ทำไมชายหญิงจึงรักซึ่งกันและกัน แท้จริงแล้วความรักนั้นมันมีหลักการอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นความปรารถนาที่จะทำให้ชีวิตเกิดขึ้นมา ดังนั้นทั้งชายและหญิงนั้นจึงมีคุณสมบัติที่จะกลายเป็นพ่อหรือกลายเป็นแม่ เมื่อทั้งคู่สมหวังในความรัก นี่คือข้อเท็จจริงประการแรกที่เราจะต้องเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจประเด็นเหล่านี้ มันจะเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้เราเข้าใจหลักการมากยิ่งขึ้น ท่านทั้งหลายไปดูช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Understand Point Understand Together และแล้วท่านก็จะพัฒนาหัวใจกลายเป็นบุคคลที่แท้จริงที่เข้าใจหลักการอย่างแท้จริง เมื่อเราพิจารณาอนุภาคมูลฐานนั้น อนุภาคมูลฐานนั้นมันเกิดขึ้นดำรงอยู่และทวีคูณด้วยตัวมันเอง นี่คือความเข้าใจของเราในอดีต ท่านทั้งหลายครับ มันมีข้อเท็จจริงอยู่เบื้องหลังก็คือ มันมีโลกอีกโลกหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังกระบวนการทั้งหมดทำให้หลักการทั้งหลายนั้นเกิดขึ้นดำรงอยู่และทวีคูณ นี่คือที่มาของตัวตนของเราทุกคน ซึ่งเกิดมาจากฐานสี่ตำแหน่งและภาพเหล่านี้คือข้อสรุปที่สำคัญ ที่ชี้ให้เห็นว่ามันมีหลักการในการสร้างสรรค์ที่อยู่เบื้องหลัง ดังนั้นทุกคนจะต้องมีความเข้าใจในหลักการที่เสมอกัน และแล้วเราก็จะร่วมกันครอบครองอิสรภาพตลอดไป ขอบคุณมากครับ